สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TomYumGame นะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Day Gone EP ที่ 8 นะครับผม EP นี้จะต่อจาก EP ที่แล้วนะ EP ที่แล้วคือ ตอนนี้เรากำลังขับรถเดินทางไปทำภารกิจอีกที่หนึ่งนะน่ะเห็นไหม900 เมตร แต่ว่าน้ำมันมันหมดนะครับ น้ำมันเหลืออยู่ 6% แล้วผมไปจอดรถไว้อยู่หน่อยหน้าเมืองตรงนู่น เพราะตอนแรกเราขับรถผ่านแล้ว zombie มันวิ่งตามนะ มันลงรถไม่ได้ ทีนี้เราต้องเข้าไปเอาน้ำมันนะครับผมเห็นน้ำมันแล้วอยู่ในปั๊มด้านหน้าเราเนะ่ะ เราต้องเข้าไปเอาตรงนั้นแล้ววิ่งไปที่หน้าเมืองใหม่นะ ซึ่ง zombie เยอะนะ ที่น่ะ เพราะผมก็ เอ้ย ดีคน น้ำมันอยู่ด้านหน้าเราเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปถึงปั๊มละ โอเค ดีดีดี เราก็วิ่งอ้อมออกทางเดิมนะครับผม ด้านหน้าเราด้านซ้ายจะมี zombie ตัวหนึ่งนะ ด้านซ้ายนู่นนะครับนะเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวทุกคนจะเห็น zombie อยู่ตัวหนึ่งแล้วออกไปจะมี zombie เดินอยู่ตรงถนนตัวหนึ่ง ไม่อยู่ไม่อยู่โอเค zombie ไม่อยู่ ตรงถนนก็ไม่อยู่ครับ โอเค ทางสะดวกเลย วิ่งเลยครับ รออะไรอ่ะ ดีครับ เดี๋ยวน้ำมันเราก็โยนทิ้งไว้แถวนี้แหละ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำมันของอันนี้มันจะเด้งกลับไปอยู่ที่ที่ของมันหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเอาไว้แถวนี้แหละ โอเค ถึงพอดีเติมน้ำมันเลยครับ เกือบหมด โห เยอะนั่นน่ะ ขับรถมาทั้งหมดนะ จาก ผมเอาวางเอาโยนไว้แถวๆนี้แหละ ไป ขึ้นรถเลยครับ ขับรถมาระยะทาง 2 โล ประมาณ 2 โลกว่าๆ เกือบ 2 โลครึ่งนะครับ ทั้งหมดนะ เฮ้ย อ๋อ เราต้องขึ้นทางเขานี้ โอเค ผมโดนอะไรอ่ะ เอ้ย ทุกคน ผมโดนซุ่มตี โอเค โอเค เก็บอีกหนึ่ง โอเค โอเค เดี๋ยวขอเติมเลือดก่อน มันมีตัวส่องผมอยู่ ปึ๊บ แล้วก็ R1 ครับ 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 ครับให้ได้เยอะที่สุดครับผม ยาตอนนี้ เฮ้ย มีไหม โชคดีนะ มันอยู่บนต้นไม้อ่ะทุกคน เห็นปะ ผมเห็นเลเซอร์มาจากต้นไม้อ่ะ โอ้
Won't be needing this.
เอาไม้หน้าสามไว้ก่อนตอนนี้ เที่ยผมต้องอยู่ตรงหิน มันก็วิ่งมาบวกผมเลยอ่ะ เล่นล่วงรถเลยอ่ะโคตรใจร้ายอ่ะทุกคน โอ้โหรถเกือบพัง มันมีอีกจริงๆอ่ะ ไอ้นี่ไงเนี่ยเห็นไหมเห็นเลเซอร์ไหม โอเค พอทราบตำแหน่งแล้ว มันติดหินนะ
Gotcha, you son of a bitch.
เรียบร้อยครับผม โอ้โห
This was you, huh?
ดอกเดียวร่วง เป็นเหมือนเป็นแก๊งนะ พวกโจรอารมณ์ประมาณนั้นนั่นแหละ ของดีด้วยนะเนี่ย ของดีนะเนี่ย แต่ ไอ้ปืนที่มันเอาไว้ยิงผมไม่มีดอกลงมาบ้างอ่ะ อยากได้ปืนที่มันใช้ยิงผมอ่ะ โอเค หูโดนลอบตีอีกแล้ว ดีที่ไปค้นรถตำรวจมา2 คันนะ ถือว่า รอด รอบนี้เรารอดนะ ถ้าเจอเอาไม้ตีอย่างเดียวผมคิดว่าไม่รอดเหมือนกันนั่นน่ะ เกือบตกใจอยู่ ไม่เป็นไรครับ ซ่อมรถก่อนตอนนี้ เพิ่งเติมน้ำมันเอง ดึงรถขึ้นมาก่อน โอเค แล้วก็ซ่อมครับ
Let's see what I can do.
พี่ยิงตกรถเลยอ่ะเมื่อกี้ เที่ยผมว่าเราแบบติดโซนห้ามออกอะไรอย่างนี้ ที่แท้โดนซุ่มยิง งงดิ สู้ได้โอเคอยู่ ข้างหน้ามีควันอะไรสักอย่างทุกคน
Murdering drifter camp. I've seen these assholes before, and I gotta take them out.
แถวนี้ ดูเหมือนแบบ ออกคันทรีหน่อยนะ แต่500 เมตรเราจะถึงแล้วครับ ไปด้านขวาที่ด้านนอกขึ้นซ้ายแล้ว ข้างหน้าเหมือนจะมีอันตรายครับผม แถวๆเนี้ยเหมือนจะมีอันตราย มีแดงๆขึ้น อยู่ด้านหลังละ ปล่อยนะครับ ปล่อย เฮ้ย เดี๋ยว ขอลงรถก่อน งัดรถตำรวจ หากระสุนอีกครับ เมื่อกี้ถือว่าช่วยอย่างเยอะเลยนะ AK อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวขอลงรถก่อนรอบหนึ่งขอเซฟก่อน น้ำมันเหลือ80แล้วอ่ะ ไม่ทันไรเลย แต่นี่ไกลบ้านมากเลยนะ ไกลจากฐานของเรา มากๆ หวังว่าจะไม่โดนดักตีแถวๆนี้นะครับ
Nesting's up. Oh, I gotta clear it out. I gotta cut down on the swarmers out here.
โอเค ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงนั้นก็จะมีพวกภารกิจเคลียร์รังอะไรเงี้ยนะ แต่เคลียร์รังเอาไว้ก่อนครับผมภารกิจนั้น
Come back later, finish burning out these nests.
โอเคใกล้ถึงแล้วครับ100 กว่าเมตร เป็นเหมือนค่ายครับผมตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ ที่นี่คือค่ายครับผม โอเค ผมมาถึงค่าย อีกค่ายหนึ่งละ
Where's Tucker?
นี่ถือปืน
Alkai.
AK เหมือนกันครับผม
Well, which one?
เราก็ลองมาคุย
The north one.
ตรงนี้เหมือนเป็นอีกแก๊งแก๊งหนึ่งนะครับ
Right there. Anybody touches his bike or
เป็นพันธมิตรกับเราหรือเปล่า
Whatever, man. Jesus.
รอก่อน ทีนี้ต้องไป 80 เมตร 80 กว่าเมตร มีใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
You need something?
เราต้องไปหาใครสักคนนะครับ เฮ้ย ตรงนี้เขามีการ อันนี้เราทำฟาร์ม ตรงนี้ดูเจริญกว่าตรงนั้นนะครับผม ขึ้นมาข้างบน เหมือน เป็นคนคุมงานที่นี่เลยครับ
Keep telling you. Everywhere you look, it's all one giant lava field. 25 feet solid rock.
แต่คนหมวกน้ำตาลนี่คือใครอ่ะ
Jackhammers do.
I don't need a lecture, goddammit. I get it.
ว้าว
No, you don't. But these people are hungry. Even if they had all their strength. It'll take them months to finish this job with picks and shovels.
I don't give a shit.
โอเค เรามาแล้วครับ
We're all hungry, Al.
เขาก็ไปคุยกันของเขานะปล่อยเรายืน
This job's got to get done, whether it takes all goddamn year.
งง ขับรถมาตั้ง2 โลกว่า
It's not like we got somewhere else to be now, do we?
Wait. Not finished.
We'll make it quick, will ya, Al? I got things to do.
Rippers.
น่าจะเป็นพรรคพวกกันนะผมว่า
One of my men spotted a bunch of
อาจจะไม่ใช่แบบพรรคพวกแบบแก๊งเดียวกันนะ แต่แบบไม่ใช่เป็นศัตรู
Anyone stop them?
How the
กันนะ
Tucker, you know
ถ้าเป็นศัตรูโดนฆ่าไปแล้วเมื่อกี้
spread.
Are they headed north? Al, are they headed towards us? Yes or no?
I don't know.
มันสคริปต์ได้นะครับ จริงๆถ้าเกิดใครไม่ได้อยากเวลาตอนเล่นอ่ะ
Maybe he knows.
ใครที่ ไม่ได้อยาก
What the fuck are you up to now, huh?
แต่ ผม จะโชว์ฉากให้ทุกคนดูนะ
What's this about, huh?
Damn it, Alkai. It's not his job to know. It's your goddamn job to know.
มีแววแล้วครับ หมวกน้ำตาลไม่ถูกกับเราครับ
Be in two places at one time. You either want me here, running your dig, you want me out there in the shit, chasing rippers.
Go check the store, see how much ammo we got left. I'll tell Wheeler to watch the dig.
โอเค
What are you looking at? Oh, I don't know, just waiting for you to smarten the fuck up.
Don't!
จะต่อยกันอีกแล้ว เดินใส่กันอย่างเดียวแล้วครับ
Did you track down Leon?
เอาหมวกมา ให้หมวกเปื้อนเลือด
Things happen around here knows how to make things happen.
ใช่หมวกที่เราได้ตอนต้นป่ะนะ
Ride with me.
คิดว่าน่าจะใช่นะครับ จำได้ป่ะ
How long's it been since you found someone, brought him in?
โอเค นี่เขาขับนะ ผมไม่ได้เป็นคนขับนะ
Kind of people left out in the shit aren't the kind of people you want me bringing in.
เท่มีรถกอล์ฟด้วย
We lost two more to the fever.
It's not my problem.
You want our food? I'm making it your problem.
เท่เท่เท่
I told you we'll do runs for you, but we're not joining your goddamn.
ผมอยากได้รถ กอล์ฟบ้างอ่ะ ผมต้องทำไงอ่ะ
Remind me again, my old woman's memory. Why is that?
ดูมุมด้านหน้าครับทุกคน
Because it's a waste of time, Tuck.
ขับรถคุยกันนะ ชิว
Well, aren't you the optimist?
ๆวนซ้ายมา
Where's Boozer?
He said he was gonna head over to Copeland's camp, see about trading for some fish.
จะลงขวาไหมไม่ ลงตรงขึ้นไป ข้างหน้าเหมือนมี กองไฟไหม้อะครับ
You're not inviting Tope now, are you?
ผม
Is camp near yours?
น่าจะเป็นกลุ่มควันที่เราเห็น ปะ
It's not closer or further.
ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ เป็นกลุ่มควันที่เราเห็น
Look, I'm not Boozer's old lady. He goes where he wants.
โอ้นี่คือเอา zombie มาเผาหรือยังไงเนี่ย
Jesus.
มันมีทั้ง ขยะและ zombie อ่ะ
Keep your shit burning all day and night.
Got a lot of freak corpses piling up out here, with men like you doing your jobs. Damn right we keep it burning.
พาลงมาครับผม
Try using more gasoline. Burns faster, less fumes.
ถ้าให้ผมมายิงกับค่ายนี่
Like you got so much to spare.
ผมตายแน่เลย
When it's all gone, what are you going to put in that bike of yours?
คนอย่างเยอะ เลยนะ
Spit and sweat? Now what the hell is going on here?
The count's off. Storage is missing food and some ammo.
มีแบ็ค
Jesus.
มีเต็นท์นะ ครับผมด้านขวานี้
Who's on watch last night?
Wheeler.
เหมือนเป็นแคมป์นะ
Tonight, double the watch.
แคมป์เล็กๆ
This shit started yesterday.
เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่
You got it.
จอดรถคุย
Trouble in paradise.
It's like I was saying,
ไปต่อไหมไม่ลง
camp's like a prison. Bunch of goddamn lazy liars, thieves, rapists, and murderers.
ครับต่อ
You know why that is?
พาวนชมแคมป์ครับผม
No idea.
'Cause that's who we are. The freak show. Only folks survive
เต็นท์เยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่น
nasty enough to outfreak the freaks.
ดูดิ คนน่าจะอยู่เยอะเลยนะครับเนี่ยที่เนี่ย
The rest are here. Hope and I feed 'em, protect 'em, keep 'em nice and cozy and warm, so they can sit on their asses and watch the world end. You, get your ass back to work.
มีก่อไฟมี อะไรอย่างนี้
Don't make me go get Cyrus. Lazy sons of bitches can screw around all they like on their time, but daytime is
โอ้โห แคมป์ใหญ่อยู่ครับแคมป์ใหญ่อยู่
I'm in this camp is
ที่น่าจะกว้างกว่าไอ้ตรงตลาดที่เราเคยไปอีกนะเนี่ยที่เนี่ย
I can't remember what you said. You were what? You were a warden or something?
Huh, nothing so high and mighty.
โอเคตรงนี้ เหมือนเป
I was matron of the women's ward. You look like the sort of guy spent some time in the pen back in the day.
็น บ้านแล้วครับ
You have a good time?
ทางที่เราวิ่งขึ้นไป
I had my share of trouble, but I never landed in K-State.
I got a job for you. Larson was on a run yesterday.
ใช่ป่ะเราวิ่งขึ้นไปทาง นู้นป่ะเมื่อกี้
Passed through Area Fork, said he saw someone. Young woman looked like, but he only caught a glance.
เข้าขวาไหม ขึ้นขวาไหมไม่ขึ้นนะครับผมนี่เป็นเหมือนบ้าน
He stopped to look around, but he never followed.
Is he sure?
อีกหลังหนึ่งนะ
Larson's been around as long as you. He knows a person from a freak. But you got a knack for that.
ขึ้นมามีมอไซค์จอดอยู่ ครับ
Go and find her before the freaks do.
อ๋อตรงนี้สามารถ ซ่อมรถได้
I'll see what I can do. But look, Tuck, I want the rest of my credits for Leon.
ด้านซ้ายนี่ นะ
You
เล่นนี่มอไซค์เราก็อยู่นี่ด้วย
give you all the credits you can spend.
เรามาถึงด้านหน้าแล้วนี่
I gotta go find Wheeler.
ไปครับเดินย้อนไป 30กว่าเมตร
Someone's looking for him hiding in the shack.
โอเควันนี้เป็นร้านปืนครับผมร้านปืน
Alcott.
เราเหมือนร้านปืนนะ
What do you want, Drifter?
เราสามารถเลือกซื้อปืนหรือเอาของแลกกับปืนได้ไหมผมอยากได้ปืน
What's your problem? One of my men, escaped to Ripper Camp over by Iron.
อ๋อพี่หมวกน้ำตาลอยู่ตรงร้านเนี่ยเหรอ
Got tortured, like they always do. But this time they kept asking him if he knew about
เพราะ AK มันไม่ได้เป็นของที่อยู่ใน
two bikers, two men,
ตัวเรานะผม เก็บมานะ
asking if he'd ever seen them or heard of them.
AK ผมอยากได้ของแบบที่มันอยู่ในตัวเรา
Bucks.
อะ
What's it <laughs> got to do with me?
เป็นของของตัว ละครเราเลยนะครับ
The Ripper called them mongrels. How many drifters still flying colors around here? As if that shit matters. You ask me, you got a price on your head.
ผมคง ไม่ต่อยกันในร้านปืนนะผมว่า
How's it feel to be on the other side?
ดูอาวุธด้านหลัง นี่
Why don't you just show me what you got?
ผมแทบไม่ได้มองหน้าเขาสองคนเลย
Because I got time for your bullshit.
เนี่ย
Whatever you say, Teak.
มีซองด้วยซองเฟี้ยว โอเคครับผม ขอดูอาวุธหน่อยขอดูอาวุธหน่อย นี่คือสิ่งที่เราซื้อได้หรือยังไง เรามีอยู่750 ล็อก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  เราซื้อได้แค่อันนี้กับ ที่เหลือล็อกอยู่นะครับ แค่พก เฮ้ย อันนี้ดีอ่ะ MWS ที่นี่มีขายพวกนี้ แต่ต้องใช้1,000นะซึ่งเรามีแค่750เอาปืน พกก่อนก็ได้ครับ
That right there, good piece.
โอเค supply สามารถเติมกระสุนได้นะครับ
Thanks.
ผมใส่ให้เต็มเลย อันนี้ อ๋อ อันนี้เรามีอันนี้อยู่ไง ปืนพกก็จะมี2แบบแล้ว ก็ดีกว่านะ ถ้าเราใช้นะ ดูจากด้านขวาบนนะ แม็กก็จะเยอะกว่า
Find me if you need anything else.
โอเค ดีดีดี ไหนๆขอแต่ถือไม่ได้นะครับผมเนี่ย แล้วก็ AK ผมเติมกระสุนเต็มด้วยนะ ถึงแม้มันจะยังไม่ใช่ของเราก็ตาม กลับมาที่ motorcycle ของเรา ครับ
I just gotta figure out who I'm gonna give this to.
เราจะเอาไปให้ที่ไหนดีอะ Better than yours. I promise to help you ผมเอาเรื่อง weapon ดีกว่าครับ
Can't head north until I get better gear.
ผมอยากได้เกี่ยวกับอาวุธ
Tucker it is.
อาวุธเรามันจะได้พัฒนา
Hey, Tuck.
โอเคครับ
You get my drugs from Leo?
เราก็เอากล่องที่ได้มาให้เขา กล่องที่เราไปเอามาจากสุสานนะครับผม
Yeah, wanted me to sell it, but I know what my friends are.
ดูได้จาก EP ที่แล้วเราไปเอามายังไง
You got that right. Go see Alkai. I heard Larson brought in a stash of shotguns and rifles.
ใบให้ว่างัด ไอ้นี่กัน เลยอะ
Maybe he's got something you can use.
งัดกล่องเก็บศพอะ โอเค ภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โห เดินทางอีก พันเท่าไหร่นั่นน่ะ 1,600 1,600เลยนะ ไกลนะ พูดจริงๆอ่ะ
Okay.
New item new item
You need something?
New item คุณสามารถอัปเกรดพวกนี้ได้ เฮ้ย ได้ตังค์มา 3,000 ทุกคน ได้ตังค์ 3,000 เราจะเอา อันนี้เท่าไหร่
You could use a gun like
ซื้อเลยครับ ซื้อเลย รออะไรอ่ะ special เอายิง มันจะได้มีอะไรที่ซูมได้ ทักทาย อันนี้เต็มหมด
This'll do you good out there.
อัพปืนด้วยครับ อัพอะไรได้ผมก็อัพนะ ล็อกเกอร์ ผมก็พกเป็นอันนี้ sidearm พกเป็นอันนี้ primary ไม่มี จริงๆผมอยากได้อันนี้ด้วยนะ แต่ว่าเราขาด ตังค์ไป80อะทำไงอะ
Find me if you need anything else. See you around.
ขาดเงินไป80เดี๋ยวผมเอารถผม ขอมาดูร้านตรงนี้ก่อนนะ
For your bike? Hey, how's it going?
ร้านเครื่องเนี่ย
We got stuff.
โอเค
See ya. Your bike could use some work.
อ๋อ เติมน้ำมันได้ครับ ผมก็เติมน้ำมันไปเลยแล้วกัน นี่คือรถผมนะ
See you.
เมื่อกี้อยู่นู่น ตอนนี้เด้งมาอยู่นี่ละ
Hey, man.
เราจะเดินทางเลยนะครับ EP นี้ ใจจริง ผมขอดูแผนที่หน่อยได้ไหมอะแคมป์เราอยู่ไหนนะจริงๆแล้วอะนี่คือแคมป์เรานะตอนนี้โอ้เรามาไกลนะทุกคน เกือบสุดแมปนะ skill ผมอัพอะไรได้เปล่ามีเอาอันเนี้ยโอเคเรามี skill พออยู่แค่หนึ่งนะครับ ก็อัพไปแล้วโอ้โหแล้วถ้าเราจะเดินทางกลับมาที่นี่ใหม่ ก็ใช้เวลาเหมือนกัน สมมติเราจะมาซื้อของอะไรเงี้ย
Get
อ๋อออกขวาครับ ที่นี่มีไพ่ให้เล่นด้วยนะครับ EP นี้เราพักที่นี่ดีกว่าผมว่า เดี๋ยวผมขอลองดูไพ่หน่อยผมอยากรู้คืออะไร เผื่อได้ตังค์นะครับ ตังค์ครบ1,000ก็โอเค
Hey, I haven't seen Boozer around much lately.
อ๋อขาย
Yeah, he's around. I guess he's just been doing more work for Copeland lately.
ผมขายหมดเลย นะ
Tell him I said get off his ass and do some work for me.
Yeah, I'll let him know.
ตังค์ผมก็มีดิทั้งนั้น อ่ะ
See you again. Yeah.
ก็ดีดิทั้งนั้นอ่ะ ก็ดีดิ ก็แสดงว่าผมสามารถซื้อของได้เลยดิ แป๊บนึงนะ
How you doing?
เผื่อผม
Okay.
อันไหนที่ซื้อได้ผมก็อยากซื้อไว้เลยนะครับ เก็บของให้เต็ม
We could use a gun.
โอเค ครับ เรามีครบนะพรุ่งนี้ โอเค ทีนี้ขอดูล็อกเกอร์นะครับ Family เราก็จะพกเป็นอันนี้นะ
Okay, sure.
โอเค ทีนี้ ปึ๊บ อันนี้คือปืนนี้ นี่คือปืนพก โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปเข้านอนที่นี่กันทุก คน
See you around.
นี่ EP นี้ซื้อปืนไป3กระบอกเนี่ย เดี๋ยวผมขอหาที่นอนกันนะ บอกที่นอนอยู่ด้านหลังอะ นี่ก็เป็นแคมป์อีกแคมป์หนึ่งของเราแล้วนะครับ ขับ motorcycle มาเลย เดี๋ยว นอนตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ อ๋อ ผมสามารถนอนบนเตียงนี้ได้นะครับ นอนเลยรออะไรอ่ะ
I'm just gonna.
เราก็สามารถเอาของ zombie มาขายได้นะ ที่มันขึ้น Swarmer Ear มาตลอดเนี่ย เมื่อกี้ขายนะครับ ผมเทขายหมดเลย โอเค เราก็นอนให้มัน เช้า
I worked at the Humane Society, had a small office and a dog pen.
มันจะเช้าไหม โอเค เช้าแล้วครับผม
Okay.
Strays mostly.
Let's go.
A few had owners who would show up eventually.
โอเค
The guys brought in sick dog.
save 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 ก่อน ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้านะครับทุกคน
I
EP นี้เราก็ อย่างน้อยเราไม่ต้องเข้าเมืองไปเสี่ยงเยอะขนาดนั้นนะ
That rooms.
ผมก็รู้สึกโอเคนะ ที่ไม่ต้องเข้าเมืองไปเสี่ยงเยอะขนาดนั้น ตอนแรกนึกว่าผมต้องเข้าถึงปั๊มเนี่ย ตอนแรกเลยอ่ะ แล้วก็มาโดนดักตีอีก ดักตีก็เอาตัวรอดได้ คือไอตอนเอา AK ยิงบนต้นไม้นี่ผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะมันโดนได้ไง เพราะผมนี่ไม่เห็นตัวเลยผมพูดจริงๆ แต่ก็ถือว่าโอเคละผ่านมาได้แล้วก็มาถึงแคมป์นะเขาก็พาทัวร์แคมป์ แล้วก็ เราซื้อปืนไปละ3กระบอก EP นี้เดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้ามันจะเป็นยังไงต่อ EP หน้าเราต้องเดินทางไปอีกประมาณ 1,600 เมตรนะครับผมเพื่อไปทำภารกิจต่อไปของเรา อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมติดตามข่าวสารได้ในเพจ Facebook นะครับผม ก็ช่วงนี้จะมีคลิปลงของ Stardew Valley ด้วยนะ จะเป็นเกมแนวทำฟาร์มนะครับผมน่าจะเคยบอกไปแล้วนะ ไปติดตามก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบอยากเปลี่ยนแนวเกมดูบ้าง เพราะอันนี้จะเป็นแนวยิง zombie ทำภารกิจเนาะ อันนั้นก็จะมี quest ได้ทำแหละ แต่ว่าจะออกน่ารักน่ารักทำฟาร์มนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับทุกคน ไปดูกันนะครับว่า EP หน้าจะเป็นไงต่อ เจอกัน EP หน้าครับ see you จุ๊บๆ บ๊ายบาย